สำหรับใครนะครับที่ลูกนะครับเริ่มมีกลิ่นตัวนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับตอนเช้าๆกินเนี่ยโอเคครับแต่หลังจากพอผ่านไป 3-4 ชั่วโมงครับโอ้โหครับกลิ่นแบบสภาพแบบไม่น่าดมครับลองดูรีวิวนี้ครับรีวิวนี้นะครับก็เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ทำการซื้อตัวสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับไปใช้กับลูกนั่นเองครับรีวิวเขาว่าอย่างนี้นะครับประสิทธิภาพครับดีนะครับผมกลิ่นไม่มีครับแน่นอนอย่างครับเป็นตัวที่ไม่มีกลิ่นครับจึงไม่มีกลิ่นนะครับเนื้อสัมผัสเป็นน้ำนะครับใช้ดีมากลูกกลับจากโรงเรียนไม่มีกลิ่นเต่าเลยเยี่ยมจริงๆไว้จะมาอุดหนุนใหม่นะคะตัวสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับจะเหมาะสำหรับเด็กนะครับหรือว่าคนที่อยู่ช่วงวัยเรียนคนแก่คนสูงวัยคนที่มีโรคประจำตัวใช้ได้อย่างปลอดภัยมั่นใจและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานนะครับที่สำคัญนะครับไม่เกิดการสะสมนะครับไม่ทำให้เกิดโรคหรือว่าไปทำให้ไปดูดซึมเข้าสู่ร่างกายใดๆนะครับไม่มีนะครับผมและเอากลิ่นได้อยู่อย่างแน่นอนครับไม่ว่ากลิ่นนั้นจะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นผู้สูงวัยอย่างเงี้ยก็สามารถเอาอยู่ครับไม่ทำให้เกิดการแพ้การคันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าหากใครยังมองหาหรือพ่อแม่ท่านไหนนะครับที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆใช้สำหรับลูกและรู้สึกว่าอยากให้มั่นใจว่าอยากจะมั่นใจว่าปลอดภัยและไม่เกิดการระคายเคืองไม่มีผลกระทบกับลูกนะครับผมแนะนำครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชคือคำตอบครับ